กรรมเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ ฝากผู้ฟังกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม หากผู้ฟังชอบเรื่องเล่าลี้ลับแฝงข้อคิดคติธรรม คนละไลค์ คนละแชร์ เมื่อใดก็ตามที่กดติดตามก็จะเห็นเรื่องที่อัปเดตในช่องก่อนใครเลย ขอบพระคุณค่ะ
ตอนนี้ให้ชื่อเรื่องว่าผีคืนคุณบุญเจ้าที่รักษา การที่เราได้เห็นสิ่งลี้ลับมากกว่าคนอื่น บางทีก็มีมุมที่ได้แอบยิ้มนะคะ สมัยที่ยังอยู่หอพักใกล้ที่ทำงานที่จังหวัดอยุธยา เมื่อประมาณปี สองห้าห้าห้า ทุกวันพระเราจะทำความสะอาดหิ้งพระบนห้อง แล้วก็จะไปเปลี่ยนดอกไม้ไหว้ศาลพระภูมิเจ้าที่ ศาลตายาย ที่หอพัก ซึ่งเวลาไหว้เราจะไหว้ก่อนตะวันตกดิน ที่พักเราห่างจากที่ทำงานประมาณ สิบ กิโลเมตรค่ะ ด้วยความที่ตอนเช้าตั้งนาฬิกาปลุก ประมาณ หกโมงครึ่ง เพราะว่าเราคำนวณเวลาเผื่ออาบน้ำทำธุระส่วนตัวเสร็จ ก็ขับรถไปที่ทำงานยังไงก็ทัน วันพระนั้นค่ะ ก่อน หกโมงเช้า ที่นาฬิกาปลุกที่ตั้งไว้จะทำงาน ก็มีเสียงคุณตา ท่านหนึ่งดังขึ้น ที่เห็นก็คือมีคุณตาผมสีดอกเลาหน้าตายิ้มแย้มท่านหนึ่ง ใส่เสื้อคอฮาวายสีฟ้าอ่อน ลายดอกไม้ ใส่กางเกงสีกากียืนถือไม้เท้าสีน้ำตาลเข้มๆ ออกสีโอ๊กอะค่ะ มายืนข้างที่นอนเราเลย ชะโงกหน้ามาตรงที่บริเวณเรานอนแล้วพูดแบบคนแก่ใจดีที่พูดกับลูกหลานว่า นางหนูเอ้ย ตื่นตื่น ตื่นได้แล้ว เดี๋ยวเอ็งไปทำงานสายนะ ซึ่ง ตอนนั้นเนี่ยเราเช่าหอ อยู่คนเดียว แล้วตามมาได้ไงเนี่ย ตอนนั้นตอบตาไปว่า ตาจ๋า ขอบพระคุณที่มาปลุกนะ แต่วันหลังไม่ต้องปลุกหนูนะคะ หนูตื่นเองได้ มาปลุกแบบนี้มันเหมือนนอนไม่อิ่มน่ะ เพราะเดี๋ยวนาฬิกา ที่หนูตั้งไว้ก็จะปลุกหนูอีก กลายเป็นว่ามันต้องตื่นหลายรอบอะจ้าตา แทนที่จะสดชื่นมาจะงัวเงีย ตอนที่เราตอบคุณตาอยู่นั้น เอาจริงๆเนาะ ก็ไม่รู้หรอกว่าคุณตาเป็นใคร รู้แต่คุณตามาดีค่ะ เมื่อตาได้ยินอย่างนั้นก็ยิ้มแล้วก็ส่ายหน้าเบาๆ หัวเราะ <laughs> แล้วค่อยๆเลือนหายไป เรานอนต่ออีกไม่นานค่ะ ก็ ถึงเวลาที่นาฬิกาปลุกที่ตั้งไว้ก็ดังขึ้น เราก็ตื่นอาบน้ำแต่งตัวเตรียมไปทำงาน วันนั้นวันพระก่อนออกบ้านก็เอาดอกไม้ไปไหว้ศาลพระพรหมและศาลตายายของหอพัก ตามปกติ ก่อนไปทำงานนั่นเองค่ะ พอมองรูปปั้นในศาล อ๋อ คุณตารูปปั้นในศาลนี่เอง เปลี่ยนดอกไม้มาตั้งนาน ไม่เคยสังเกตเลย รูปปั้นนี้แต่งตัวด้วยเสื้อฮาวายสีฟ้า และกางเกงสีกากีขาสั้น เหมือนที่เห็นตอนย่ำรุ่งวันนี้เป๊ะ คุณตาคงเมตตาเอ็นดูเห็นเป็นลูกหลาน เลยมาปลุก นึกถึงทีไรก็รู้สึกดีนะคะ เจ้าที่เมตตาเห็นเป็นลูกเป็นหลาน หากท่านผู้ฟังหลงลืมไม่ได้ไหว้เจ้าที่ที่บ้านตัวเองก็ลองกลับไปไหว้ หรือทุกครั้งที่ผู้ฟังทำดีคิดดีหรือทำบุญมา ลองอุทิศบุญให้ท่าน ให้ท่านอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ลองเป็นผู้ให้ก่อนจะเป็นผู้รับ ท่านจะเมตตาและปกปักรักษาเราเอง วันโกนต่อมาค่ะ เราขับรถกลับจากที่ทำงานมาที่พัก วันนั้นรถติด ก็เลยขับรถมาทางถนนอีกเส้นที่ไม่ใช่ถนนเส้นหลัก พอใกล้ถึงที่พัก ต้องขับผ่านซอยเล็กซอยหนึ่ง เราเห็นและได้สบตากับผู้หญิงสองตน แต่งกายด้วยชุดเสื้อแขนกระบอกสีน้ำตาล โจงกระเบนสีแบบผ้าถุง หาบของเดินข้างถนน พอหันไปมองอีกครั้งก็ไม่เห็นผู้หญิงสองตนนั้นอีก สรุปก็คือเห็นผีแวบๆ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าภาพทับซ้อนในอดีตในบริเวณที่ขับรถผ่าน ตอนนั้นเอาจริงๆถามว่ากลัวไหม กลัวค่ะ เพราะเป็นแค่คนเห็นผี ตั้งจิตแผ่บุญแบบกระท่อนกระแท่นเลยทีเดียว ต่อมาพอเริ่มมีครูบาอาจารย์ก็ได้อุทิศบุญให้ดวงจิตที่เห็นได้อย่างถูกต้องมากขึ้น คืนวันที่สองมกราคมสองห้าหกสอง หลังแผ่เมตตาที่เล่าเรื่องธรรมะให้กวนเพื่อนฟังในวันที่หนึ่ง ซึ่งกลายเป็นการเค้าดาวแบบเล่าธรรมะข้ามปีในกลุ่มไปแล้ว คืนนั้นจิตก็ได้เดินทางไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งต้องเดินขึ้นบันได ลักษณะของบันไดนี้เป็น เป็นบันไดวนขึ้นค่ะ เหมือนหอคอย ขณะเดินขึ้นไปก็แผ่เมตตาอุทิศบุญให้ทุกย่างก้าว ยิ่งเดินขึ้นไปทางยิ่งแคบลง บันไดก็ชันขึ้นเรื่อยๆ ก็ตัดสินใจเดินกลับลงมา เพราะมันแคบมากจนเดินต่อไปไม่ได้นั่นเอง เมื่อเดินกลับมาถึงปากประตูก็มีคุณยายท่านหนึ่งใส่ชุดสีขาว กึ่งเดินกึ่งวิ่งตามลงมา คุณยายถือถ้วยในมือแล้วยื่นให้เราในถ้วย เหมือนมีน้ำอยู่ในถ้วยค่ะ ในน้ำนั้นก็เหมือนมีแสงระยิบระยับอยู่ แล้วคุณยายก็พูดว่า หนูหนู เอาไปนะ ยายให้ เราก็ตอบว่าไม่เอาจ้ะ ไม่รับจ้ะ ยายเก็บไว้เถอะ เหมือนยายส่งความรู้สึกเสียใจมาให้รับรู้ แต่ตอนนั้นจิตเราบอกให้ปฏิเสธว่าไม่ต้องรับ เพราะเคยโดนลองของจากคนบางกลุ่ม หรือมีผีเอาบุญตัวเองมาแบ่งปันให้ ปู่นาคา จึงเตือนในจิตไม่ให้รับ เราก็เลยปฏิเสธทันควัน แม้หลับอยู่ก็มีสติไม่รับอะไรไม่สมควรที่จะรับมา พอเช้ามาก็ได้โทรเล่าพี่มะนาว พี่แกบอกว่ายายอยากขอบคุณเองนั่นแหละ พี่บอกว่ายายแกจิตใจดี เหมือนไม่อยากรับบุญที่เองอุทิศให้ไปเปล่าๆ อยากตอบแทนคืนเหมือนครั้งเมื่อมีชีวิต ประกอบกับที่ผ่านมา เวลาที่มีคนทำอะไรให้อาทิไปขอบุญคนคนนั้น คนที่ทำให้มักจะขอสิ่งแลกเปลี่ยนตอบแทนอย่างเสมอ เช่น ขอให้ถูกหวย ขอให้ยายคุ้มครอง ยายจึงมายื่นให้ เพราะคิดว่าคนให้ยาย โดยทั่วไปแล้วมักเป็นอย่างนี้แหละ พี่บอก ถ้าเองรับเผลอๆอาจจะถูกหวยเลยนะ เราก็ตอบว่าเอามาทำไม ไม่ซื้อหวย ไม่ซื้อลอตเตอรี่ เอาบุญของยายมาเดี๋ยวก็คืนกันไปคืนกันมาอยู่นั่นแหละ ไม่จบสักที แค่ยายติดอยู่ที่นี่ก็น่าสงสารออก ให้ยายติดตัวไปนะดีแล้ว จะได้เป็นเสบียงบุญเลี้ยงตัวไปในภพหน้า พี่ก็หัวเราะแล้วก็บอกว่าดีแล้วล่ะเอง ดีนะที่เองเป็นคนแบบเนี้ย เป็นบางคนคงรับมาเรียบร้อยแล้วล่ะ ยายก็คงบุญเหลือเพียงจ้อยกว่าจะไปเกิดในภพใหม่ เราก็เลยคิดว่าการที่เอาบุญของใครมาหรือรับของใครมา มันก็เหมือนกับว่าเราก็ต้องคืนบุญนั้นไปเช่นเดียวกัน เรื่องเล่าตอนนี้ก็จบเพียงเท่านี้พบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ